เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ ทเวเม ภิกขะเว อันตา ปัพพาชิเตนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อ นัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะตะมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นรภติตัมปิ ทุกขังสังขิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระ ตัตราภินันทินี ไสยทิทังกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสสโคมุตติอนารโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโค ไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญเญยันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญาตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะ สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพราหมะเก สะสะมะณพราหมะณียา ปะชายะ สะเทวะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโต จะ โข เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลมะสะมาระเก สะพราหมะเก สะสะมะณพราหมะณียา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเมทัสสนัง อุทะปาทิ อะกุปปาเม วิมุตติ อะยะมันติมา ชาตินัตถิ ทานิ ปุนะภะวิ ภะโวติ อิทัมมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะรัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะเนนะวา พราหมะ เนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พราหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตติเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตินัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรัมมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะเนนะวา พราหมะเนนะวา เทเวนะวามาเรนะวาพราหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมหมโลกาสัทโธ อัพภุคคัจฉิ อยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอฬาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติอิติหิทังอายสมโตโกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโญตเววนามังอโหสีติ